น้ำไม่ท่วมแน่นอนฟันธง
ครับ ครับ
จ่าขามีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้แต่ยังไม่มั่นใจเราหรือเปล่าคะ
เอางี้นะครับมา คือขั้นต้นนะครับผมขายเฉพาะโฉนดครุฑแดงเท่านั้นนะครับมาตรวจสอบเราก่อนว่าหนึ่งผมมีตัวตนจริงไหมผมมีที่ดินจริงไหมสามารถตรวจสอบเอกสารผมได้หมด
จ้ะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะวันนี้นะคะน้องเอ๋พาท่านผู้ชมมารับชมที่ดินสวยๆนะคะอยู่ที่จังหวัดอะไรแขกรับเชิญเป็นใครนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมจ่าชาญครับ
ชื่ออะไร จ่าชาญวันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรคะ
อยู่อยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
อ่าวันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะที่ดินของจ่าชาญใหม่นะคะ
อืม ครับ
ราคายังเหมือนเดิมไหมคะ
ราคายังเหมือนเดิม
บอกหน่อยค่ะว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างตอนนี้
ครับ ตอนนี้โปรโมชั่นนะฮะตอนนี้โปรโมชั่นเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะฮะตัวนี้จะเป็นที่ดินเปล่านะครับที่ดินเปล่านะครับราคาเริ่มต้นที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนสิบสองเดือนไม่มีดอกเบี้ย ครับ
กี่ตารางวาคะ
เริ่มต้นที่ห้าสิบตารางวา ถ้าลูกค้าต้องการร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาหนึ่งไร่นะครับแต่ถ้าใครซื้อหนึ่งไร่ถูกกว่านี้อีก
ถูกกว่านี้หนึ่งไร่ก็ถูกกว่านี้นะคะ
ถูกกว่านี้ ใช่ครับใช่ครับใช่
นี่ท่านผู้ชมพามาชมนะคะบรรยากาศยามเช้านะไม่ใช่บรรยากาศยามเย็นนะแล้วที่สำคัญเลยนะ
ใช่
ตอนนี้เป็นหน้าร้อนแต่อยากให้มาดูบรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลยนะคะตรงนี้ที่ดินเนี่ยน้ำทงน้ำท่วมไหมคะจ๋า
ครับ ครับ น้ำไม่ท่วมครับรับประกันเรื่องน้ำท่วมนะครับอ่าถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจนะครับให้ทางเราระบุในสัญญาไปเลยนะครับว่าถ้าน้ำท่วมยินดีคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่หนูชอบที่ดินของจ่านะเพราะว่าทุกที่ที่เรามารีวิวอะจะเห็นวิวเขาแบบนี้ท่านผู้ชม
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่วิวเขาจริงๆหรือเปล่า
วิวเขาจริงครับ
หรือว่าหนูหยิบแบบเอาเขาเรียกว่ากราฟิกมาวางไม่มีนะ
เอาเงี้ยถ้าไม่ใช่วิวเขาครับถ้าไม่ใช่ที่ดินวิวเขาไม่ใช่ที่ดินของจ่าชาญ
อ่าแล้วถ้าใครสนใจอ่ะไม่ว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากจะซื้อที่ดินสวยๆโทรหาจ่าที่เบอร์อะไรคะ
ครับ ศูนย์แปดหก สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าสี่ห้า
นี่ท่านผู้ชมแล้วตรงนี้นะหนูถามหน่อยฝั่งนี้หมดหรือยังคะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
แล้วถ้าหนูจะมาซื้ออ่ะแล้วหนูจะได้ฝั่งไหน
ฮะ เหลือฝั่งนี้ฝั่งนี้เหลือฝั่งนี้เลย
หรือฝั่งนี้
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายของสุดท้ายนะครับสุดท้ายของสุดท้าย
สุดท้ายจริงหรือเปล่าคะจ่า
จริงครับจริง
เหลือกี่แปลงคะ
เหลือเก้าแปลง
เหลือเก้าแปลงนะท่านผู้ชมรีบมาก่อนนะรีบโทรมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนแล้วหนูถามหน่อยคะตรงงานโรงงานตรงนี้เป็นโรงงานอะไรคะ
ครับ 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 อ่าตัวนี้เป็นโรงงานไก่นะครับแต่เป็นระบบปิดนะครับเป็นแต่เป็นเป็นระบบปิดนะฮะ
ไม่มีผลกระทบอะไรต่อคนซื้อ
ไม่มีผลกระทบครับไม่มีผลกระทบ
ก็คืออยากให้ดูบางครั้งเนี่ยเรามาอยากให้พาชมของจริงๆเลยว่าอาจจะมีแบบโรงงานแต่ไม่ได้มีผลกระทบต่อที่ดิน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับไม่มีครับ
แต่ถ้าอยากเห็นวิวเขาเนี่ยซื้อที่ดินหน้าสวยมากๆนะคะแล้วก็
หันหน้าไปทางโน้นนะครับ
หันหน้านู้นได้เลย
ใช่ครับได้เลยครับ
แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ
ใช่ใช่
สดแล้วผ่อนล่ะคะ
อ่าผ่อนนะครับผ่อนสิบสองเดือนไม่มีดอกเบี้ยนะครับสิบสองเดือนไม่มีดอกเบี้ยเลย
ค่ะ แล้วหนูมาเนี่ยหนูต้องแบบวุ่นวายกับการแบบเดินไฟเพราะตรงนี้คือโล่งมากจ๋าไม่มีไฟไม่มีน้ำเลยหนูทำไงอะ
อ๋อ ไฟเนี่ยอันนี้แปลงนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับเรายังยังเดินเข้ามาไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าน้ำน้ำกับไฟถึงแล้วถึงบ้านหลังนี้แล้วครับ
ค่ะ
นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเปลี่ยวนะบ้านคนเต็มหมดนะฮะ ฝั่งโน้นใช่ครับ
หรอมีเพื่อนบ้านทั้งหมดกี่หลังคะเนี่ย
มีนะอันนี้ประมาณอยู่ที่สี่สิบหลังแล้วนะครับ
แล้วถ้าหนูจะไปเซเว่นน่ะหนูขับรถไปไกลไหมจ่า
เจ็ดกิโล
แล้วถ้าหนูจะไปวัดอะหนูขับรถไปไกลไหมคะจ่า
สามกิโล
แล้วถ้าหนูมาอยู่นี่ลูกหนูจะเรียนหนูขับรถไปไกลไหมคะจ่า
สามกิโล
แล้วหนูจะไปตลาดตอนเช้าไปไปแบบซื้อกับคงกับข้าวขับรถไปไกลไหมคะ
ไม่ต้องเดี๋ยวรถกับข้าวมา
แล้วน้ำมันจะถึงไหมคะจ่าหนูจะไปเติมน้ำมัน
ถึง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 
<laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมคือถามทุกอย่างนะที่ท่านผู้ชมสงสัยนะคะ
ครับ ครับ
นี่มีโรยหงโรยหิน แล้วถ้าหนูมาซื้อ
ครับ
หนูเหนื่อยเหลือเกินกับการแบบไปหาช่างมาทำลวดหนามสร้างบ้าน หนูจะติดต่อใครได้คะจ่า
ติดต่อทางทีมงานเราเลยครับเรามีอ่าเบสเซ็ต one stop service
คือได้ทุกอย่าง
ใช่คือลูกค้าต้องการอะไรบอกเรา
ถมดิน ลวดหนามปลูกบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
สดผ่อนมีการพูดคุยกันได้หมด
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซื้อหนึ่งไร่อะคะมีลดกว่านี้ไหมคะ
เอางี้ บอกว่าดูมาจากช่องนี้
ช่องอะไรคะจ่า
ช่องบูมเอ๋
อ่าช่องดูมาจากบูมเอ
นะครับแล้วบอกเลยบอกว่าขอส่วนลดนะเดี๋ยวเราจัดให้
เดี๋ยวเราจัดให้นะคะ
ครับ
นี่ท่านผู้ชมอย่างที่น้องบูมน้องเอ๋บอกแหละว่าถ้าสมมติเรามารีวิวท่านเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ดินหรือว่าช่างท่านไหนบ่อยๆ อยากให้รู้เลยนะว่าไม่มีการโกงเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็เราได้ที่ดินชัวร์ๆโฉนดครุฑแดง
ครับ
ไม่มีน้ำท่วมไม่มีหลอกขายนะคะ
ครับ
มีการบริการหลังการขายทุกๆอย่างเลย
ครับ
อุ้ยวิวดีจังเลยค่ะจ่า
ค่ะวิวอย่างนี้นะ
พอจะเหลือให้หนูสักแปลงไหมคะตอนเนี้ย
<laughs> แปลงนี้ก็หมดไปแล้ว <laughs> แปลงนี้หมดไปแล้วครับ
หมดไปแล้วนะคะท่านผู้ชมก็คือแบบพูดเล่นกับจ๋าแหละคืออยากจะให้เห็นแบบว่าวิวนะคะ
ครับหมดไปแล้วครับ อันนี้เปิดใหม่ครับ
ธรรมชาติแล้วก็มีถนน
ใช่ใช่ ครับ
เทให้พร้อมเลยนะคะน้ำไม่ท่วมแน่นอนฟันธง
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
จ๋าขามีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้แต่ยังไม่มั่นใจเราหรือเปล่าคะ
เอางี้นะครับมา คือขั้นต้นนะครับผมขายเฉพาะโฉนดครุฑแดงเท่านั้นนะครับมาตรวจสอบเราก่อนว่าหนึ่งผมมีตัวตนจริงไหมผมมีที่ดินจริงไหมสามารถตรวจสอบเอกสารผมได้หมดนะครับมาทำถูกต้องไหมอะไรต่างๆนะครับมาตรวจสอบเอกสารเราได้เลยนะครับครับผม
จ้ะ ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อค่ะ
ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ห้าหรือว่าจะติดต่อทางช่องทางของ Facebook นะครับบ้านไร่จ่าชาญเท่านั้นนะครับ
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณจ่ามากๆเลยนะคะ ที่พามาชมที่ดินสวยๆให้กับ
ครับ
เอฟ ซี ของบูมเอด้วย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม